สวัสดีบ่ายวันศุกร์ที่เราไม่ต้องไปเรียน แต่เราต้องไปเรียนตอนบ่าย 3ค่ะ แล้วตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้ว แต่ว่าไม่ได้ไปอาบน้ำเลย แต่ว่าไม่ซีเรียสใช่ไหม เพราะเรามีเวลาอีกตั้ง2ชั่วโมง ก็ไม่มีอะไรค่ะ มาเปิดคลิปเฉยๆ <laughs> แล้วก็ตอนนี้ก็คือแบบเพิ่งสภาพแบบหน้ามันผมฟูยุ่งวุ่นวายใส่ชุดนอน ก็คือยังไม่ตื่น ดีดีนั่นเอง โอเค วันนี้เราจะไปเรียนที่ตึกคณะกันค่ะทุกคน เราไม่ไปตึกเรียนรวม ปกติเราจะเรียนที่ตึกเรียนรวมใช่ไหม แต่วันนี้เราจะไปเรียนที่ตึกคณะค่ะ เพราะว่าเป็นการเรียนเพิ่มสอนเพิ่มอะไรเงี้ย ก็คือตื่นมาแต่เช้ากินข้าวเรียบร้อยแล้ว ก็นอนต่อ เมดก็ออกไปเรียนกันหมดแล้วอะไรเงี้ย ไม่มีใครอยู่ห้องอยู่คนเดียว <laughs> โอเค ก็ไม่มีอะไร ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนจะออกไปพร้อมกับชุดนักศึกษาที่แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว คือสภาพดูดีกว่านี้ โอเค ไว้เจอกันค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ตึกคณะค่ะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าห้องเรียนอยู่ไหน เน้นการเดินไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึง จริงเหรอ ใช่ตรงนี้จริงเหรอ
อันนี้ HU 53
อันนี้คือแปลว่าอะไรอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ HU ทางนี้
แน่ใจ ทำไมหนีแน่ใจขนาดนั้น
ทางนี้มีบันไดปะวะถ้ามีบันไดก็ใช่อะ
โอ้นี่ดูเขากลางคณะมีอะไร
ตึกสี่ปะ
มันต้องไปหาตึกสี่วันนี้ตึกคือตึกห้า
มันน่าจะต่อกันไหมอ่ะ
เออมันต่อกันปะเออไปดูก่อน
โอเคทุกคนเรามีเวลาในการเดินหา เยอะแยะ อย่าไปซีเรียสค่ะ
ตอนนี้วัฟเฟิลของเราเริ่มไม่อร่อยแล้วค่ะ
เอาก็เดินไปกินไปดิ ไม่งั้นตัวเองจะทำยังไงล่ะ
ชิบหายละ
อันนี้คือ6ภาควิชาภาษาไทย ใช่ต้องอ้อมไปฝั่งนู้นแน่เลยอ่ะ เดินไปเถอะ พวกเราแปลว่าไม่รู้ ใช่ใช่ไหม เนี่ย ใช่แหละ เดินเดินไปก่อน ถึงก็ถึง
ไม่ถึงก็หาต่อไป
ไม่ถึงก็เดินต่อ
เออถือว่ามาสำรวจคณะตรงไหนวะเนี่ย
เพื่อนบอกถือว่ามาสำรวจคณะ ซึ่ง โอเคไป
I don't want it นะ ทางไหนเอ่ย
ทางไหนจ๊ะ
ตรงนี้เหรอเอาไหม
โอเคไปดูดิ มันน่าจะมีทางเชื่อมๆอันนี้คือหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งก็น่าจะไปได้หลายที่แหละ จากห้ายังมาหกยังมา
หนึ่งแล้วเข้าไปตรงไหนต่อ
หนึ่งไปทางนั้นต่อ我是挺累的说真的เมื่อกี้เพื่อนโบกมือทักเราทำไมเราไม่เดินไปถามเพื่อนว่าเอ้ยเราต้องเรียนไหนอะไรเงี้ยทำไมเราหยิ่งเราเดินขึ้นมาเลยอะ
นั่นน่ะสิ
อุ้ยเธอมันจะมีทางให้ไปแน่นะ
เราต้องเลี้ยวมาเชื่อมกันหมดเลย
จริงมันเชื่อมกันหมดยกเว้นฝั่งนั้นเราอาจจะฝั่งนั้นก็ได้ปะวะ
อืมเราจะอ้อมทำไมวะ
Yes
อันนี้พ่อชาวสามผิด
รู้สึกเชื่อเซนส์ตัวเองว่าฝั่งนั้นมากเลยอะ
ใช่ใช่รู้สึกว่าฝั่งนั้นเหมือนกัน
ไป
อ้อมทำไมตลอด แล้วเพื่อนก็เดินตามมันนะเพื่อนข้างหลัง
เออ มีเพื่อน เดินตามเลยนะไม่รู้อะไรเลย
ไปเพื่อนเซนเราสองก็สามสี่ไง
นี่ชั้นสองเอ้ยไม่ใช่ชั้นสองอันสอง
อาคารสอง
เดินทางนั้นไป
สาม สี่ติดกับไอ้ที่ห้าที่เราเดินมาแน่ๆเลย
ใช่ถ้าเราเดินไปทางนั้นตั้งแต่เมื่อกี้
ใช่
เราก็จะถึงสี่
ถึงสี่
แต่เราเดินอ้อม สุดปังค่ะทุกคน มาดูว่าวันนี้เราจะถึง คณบดี
เรามาทำอะไรตรงนี้
save ไว้เผื่อวันหนึ่งเราจะมาลาออก
ถามอาจารย์ไหม
โอ๊ยไม่ได้ลาออกโดนไล่ออกเนี่ย
เราถามอาจารย์ไหม
เดี๋ยวเราจะแวะไปถามอาจารย์แล้วเราก็ เรื่อยๆค่ะทุกคนมาถึงแล้วก็ไม่ได้แปลว่าเราถึงเพราะเรายังต้องเดินขึ้นบันไดอีกค่ะ แต่เนี้ยถึงจริงๆแล้ว
โอ้ย ที่202ก็เดินเข้าไปอีกค่ะ
ฮะ
เดินเข้าไปตรงนี้ไง
ใช่ อันนี้คือเหมือนที่โรงเรียนเรามีเลย
สายญี่ปุ่น
เบอร์
04โอ้ย
04
อันนี้มันญี่ปุ่น
03 อ๋อ05
ห้องประชุม
โอ้ทุกคนเราอยากถอนแมสอะ
ไม่น่าแน่ๆเลย
นี่คือ07ทุกคนคะ เห็นไหม
ไป
เย้
เข้าทางไหนก่อน
ไม่รู้อะ โอ้เพื่อนมาละ
นี่เราชื่อ
老师好，要不要跟我拍 vlog 拍视频。你自己进，然后我就进，不拍。 <laughs> 好，到教室了。เราเข้ามาในห้องเรียนแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือถงจัว ถงจัวแปลว่าเพื่อนร่วมโต๊ะค่ะ ส่วนบรรยากาศในห้องเรียน เราชื่อบอกว่าเราซื้อจะเก็บเงินค่าถ่าย ฉะนั้นเราก็จะไม่ถ่ายนะคะ เย้เราก็หยิบหนังสือออกมาแล้วนะคะทุกคน อันนี้กระเป๋าดินสอที่อยู่กับเรามานานแสนนาน ชิบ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  เลิกเรียนแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะกลับหอไปนอนกัน เย่ออกจากห้องเรียนแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะกลับหอ
ฮะ
ได้มาเรียนที่ QS ปะ
กลับห้องกันกลับห้องกลับห้อง กลับห้องกันค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
มีแซวแซวมันก่อน อ๋อมันเปลี่ยน
ตึ๊ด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 
แต่ไม่ให้แชร์ไม่ให้คอมเมนต์
안녕하세요. 저희 는 이 태 양입니 다.
มันก็ไม่เอาแต่แชทมันดิ
반갑습니다, 여러분.
โดนมันด่า
ไม่ใส่ซับให้นะเพราะว่าแปลไม่ได้ <laughs> เพราะว่ารถจะมาตอนไหน
나도 몰랐네.
นานอยู่ตอนนี้5 โมงแล้วปะ
ไม่มีนาฬิกา
แล้วมึงจะดูทำไม
โอ้ยทุกคนไปไหนอย่าลืมใส่แมสนะคะ เพราะว่า ลุงหน้าหอคิดค่าแมส20 บาทเด้อบอกไว้ก่อน เพื่อนโดนแล้ว ไม่ได้คิดค่าแมสที่ไม่ได้ใส่นะ ให้ซื้อแมสใส่
ยามเหรอ
เออ อุ้มโดนไปแล้ว20 บาท มันก็หงุดหงิดมากหลังจากนั้นมันก็ใช้แมสอันนั้น
เออกูเห็นแล้วก็บ่นกับกู
มันเป็นแมสผ้าซักได้ มันก็ใช้แมสอันนั้นอย่างเดียวเลย ขิงเพื่อนไม่ กล่าวถึง ตรงนี้มีโรงเรียนใช่ปะ
ใช่เด็ก
สาธิตมอนอ
อุ๊ย
ดีมชอบอะไรไป
บ่ เออเดี๋ยวเรามารอรถกันค่ะทุกคน ขึ้นรถแล้วค่ะทุกคน
ไม่
ได้ยินปะไม่ได้ยินก็ช่าง
เห็น